ต่างหูรูปทรงแปลกตาสีสันสวยงาม สร้อยคอตุ๊กตา และเครื่องแต่งกาย สะท้อนตัวตนของนางสาวเกตยุคนโพมาศหรือแม่หมู ผู้เสียชีวิตจากเหตุฆาตกรรมชิงทรัพย์ คำบอกเล่าถึงความน่ารักของเธอจากปากเพื่อนๆ ยืนยันได้ว่าเธอเป็นที่รักของคนรอบข้าง
หมูเป็นคนใจดีค่ะแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็ คือเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยอ่ะในหมู่เพื่อนๆอ่ะจะแบบเป็นคนคุยเก่งที่สุดใช่ค่ะแล้วก็ เอ่อในที่ทำงานอ่ะก็จะรู้จักเขากันแทบทั้งนั้นนะคะเขาเป็นคน friendly อ่ะ
แม้การแสดงออกต่อหน้าเพื่อนๆ เธอดูจะเป็นคนร่าเริงแจ่มใส แต่ความรับผิดชอบที่เธอแบกรับเพื่อดูแลสมาชิกสี่คนในครอบครัว ที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องต่อสู้ และพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โยเกิร์ตผลไม้ประกาศขายใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแม่หมูอยู่บ่อยครั้ง เป็นหนึ่งในช่องทางหารายได้เสริม นอกจากงานหลักที่เธอทำเป็นประจำในบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อนๆของเธอเล่าว่า ภาระความรับผิดชอบที่เธอเป็นเสมือนเสาหลัก ทำให้เธอทำงานอย่างหนัก ขณะที่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่เคยเป็นรายได้หลักของครอบครัว ก็ยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า
เอ่อหมูเป็นเสาหลักของบ้านอะนะคะก็คือมี คุณตาคุณยายแล้วก็ลูกแล้วก็สามีสามีก็แบบเหมือนไม่ค่อยสบายค่ะแล้วหมูก็จะเป็นเหมือนรายได้หลักของครอบครัวซึ่งมีภาระค่าใช้จ่ายเอ่อในค่าบ้านค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายในครอบครัวอะไรเงี้ยมันจะเยอะค่ะก็เลยต้องมีทางเลือกเพื่อเพื่อเป็นหารายได้เสริมขายของหมูก็ขายขายพวกโยเกิร์ตขายเอ่อพวก เอ่อลูกชิ้นค่ะส้มลิ้มที่เอามาขายเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ เอามาขายใช่ก็จะแบบบอกขายผ่านเว็บแล้วก็บอกต่อกันเพื่อนๆบอกต่อๆกันไปหรือไม่ก็ขายที่ตลาดนัด
การขับรถรับส่งผู้โดยสารเป็นหนึ่งในอาชีพที่เกตสุคนทำ เธอเลือกทำผ่านช่องทางที่สามารถเลือกลูกค้าที่เป็นผู้หญิง เพื่อให้มั่นใจว่าจะปลอดภัย
เคยเตือนเพื่อนๆในกลุ่มก็จะเตือนกันกันทุกคนนะคะว่าบางที บางทีหมูออกไปรับแบบเอ่อกลางดึกๆอย่างตีตีสามอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออมัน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 ค่อนข้างเสี่ยงก็เคยเตือนแล้วแต่เขาก็บอกว่าแบบ เออมันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาดูลูกค้าอยู่ว่าเป็นคนแก่ เขาจะเขาจะเป็นคนเลือกลูกค้าเขาจะเลือกเป็นประเภทเอ่อผู้หญิงกับคนแก่ค่ะเขาจะเลือกแบบนี้เลยใช่ผู้ชายเขาจะไม่รับ
การสูญเสียแม่เวลานี้ยังเร็วเกินไปที่ลูกสาวคนเดียวจะทำใจได้ เช่นเดียวกับสามี ที่นอกจากความเสียใจที่ภรรยาจากไปแล้ว ความรักความทุ่มเทที่ภรรยาทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัว ยิ่งทำให้ซาบซึ้งถึงความเสียสละกล้าหาญของผู้หญิงคนนี้ อัฟนัน อับดุลเลาะห์ ThaiPBSNews รายงาน